ก็ทำคอนเทนต์ด้วยนะครับก็คือ เที่ยวอ๋อ เออจะมาแลกของอะเด้ โห ทันซะนะครับ ผมไม่ใช่สายเอนดูโรขนาดนั้นนะครับเห็นไหม อ่ะ โอ้โห จะไปยังไงอ่ะ จะรีวิวให้นะครับอันนี้คือบ้านริมน้ำนะฮะ ครับนี่ก็คือเป็นสถานที่ด้านในนะครับตั้งแต่ประตูเข้าไปเลยนะครับ ครับสวัสดีครับ ล้อหมุนออนทัวร์นะครับวันนี้เราก็นะฮะ ไปออกทริปกางเต็นท์กันนะครับไม่ได้กางเต็นท์นานแล้วนะครับนะเดี๋ยวนี้เราจะไปกับ เพื่อนนะครับสมัย ที่เรายัง อยู่ซอยเดียวกันนะครับเป็นเพื่อนตั้งแต่เด็กเลยนะฮะ แล้วก็ไม่คิดด้วยครับว่าเขาจะมาเป็นสายมอเตอร์ไซค์เหมือนกับผม ก็เซอร์ไพรส์มากอยู่ดีๆเขาก็บอกว่าอยากได้มอเตอร์ไซค์ผมไม่ได้ ป้ายยาเขาเลยนะแต่เขาอยากได้เองแล้วมันก็ดีกับผมด้วยเพราะว่า ผมจะได้มีเพื่อนสมัยวัยเด็ก ไปขับรถเที่ยวกัน มันมันแน่นอนเดี๋ยวจะพาไปรู้จักเขาหน่อยนะฮะ เนี่ยครับ วันนี้เขามากับลูกสาวนะฮะ อ่า เดี๋ยววันนี้เราจะไปกางเต็นท์กัน เอาชื่อหนึ่งเล็ก <laughs> ทำไมต้องไอ้นั่นเลย <laughs> เดี๋ยวไงเดี๋ยววันนี้ไปรู้จักกับเขากันนะเดี๋ยวพาเขาไปเป็น อ่า biker สาย touring นะฮะ ถึงแล้วนะครับ ร้านนี้แนะนำเลย บ้านข้าวแกงเจดีหักกด จี พี เอส มาเลยนะครับ การันตีความอร่อย มาทีไรกินทุกที มานะครับ ต้มข่าไก่นะฮะแล้วก็ผัดนกกับ ผัดเผ็ดปลาดุกอ่าของโบอ่ะ โบสั่งอะไรไป
ไข่ต้มกุนเชียงทอดผัดหน่อไม้
อ่า อะไรวะ สั่งแม่งเหมือนเหมือนกันเลย
ราดอย่างเงี้ย ไม่รู้จะกินอะไร
<laughs> เออโอเคเดี๋ยวเรากินกันก่อนเดี๋ยวไปลุยกัน ถึงแล้วนะครับอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งนะฮะ เอาโบเขาถ่ายอันนี้แล้ว
ถ่ายไปสิ
เขาถ่ายอันนี้แล้ว <laughs>
ก็เดี๋ยวหนูถ่ายหลังพี่ไอ้จริงๆไง
ก็เดี๋ยวหนูถ่ายหลังพี่อาร์ตอีกทีไง
ไปดูหน่อยไม่เคยมา ขับผ่านตลอด
รับทุกตัว
คือเขามีแพด้วยเหรอหรือยังไง
ยักษ์ต้องเข้ามาเลย มีใครมาเล่นด้วยมาลำตัวเลยนะ บัวลำทุกตัว เนี่ย มันก็ยังหลับกันอยู่นะ
ลมเย็นดีอะ
เนี่ย
นู่นนู่น
คนนั้นนอนนี่
ไหนอะ
นอนแบบชนิดที่แบบ หมดหวังอ่ะ
<laughs> ไหน
หมดหวังว่าจะได้เล่นกับนักท่องเที่ยวอ่ะ
อืม มันไม่เราหืมถ้าเรารู้อย่างนี้เราซื้อสโมกี้ไบค์มาให้แล้วเนี่ย
เออ ดูดิดูยังตาสลึมสลือแดงดูดิดูดิ
โอ้โห
ดูไอ้แดงเหมือนประมาณว่านอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
น นอนหลับ
จะเอาอะไรให้กินดีวะเนี่ย
มีอะไรเลย
<laughs> ไม่มีอะไรเลยเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าไกด์ป่ะเนี่ย
โอ้น่ารัก
เป็นไกด์เป็นไกด์ <laughs>
ดำก็น่ารัก
เดี๋ยวลองดูตรงนี้หน่อยสิ
ตัวเนี้ยสุดนะหันมาดูเร็วๆ
ทำไมอ่ะ
ตัวเนี้ยสุด
เออ
แบบมาเกาะขาเกาะแขนตัวเนี้ยสุด
<laughs>
อัดดูอัดดูอัด
โอ้โหพอแล้วมั้งจะถ่ายตรงอื่นบ้าง
ดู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 ตัวเนี้ยสุด
เออ
คนหนึ่งมีอะไรให้กินไหมครับนักท่องเที่ยวครับแหมดูดิ
อันนั้น
โอ้โหมันไม่ได้เลย
เฮ้ยมัน มันก็เหมือนทะเลเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าอะไรแม่งมีคลื่นอ่ะ เออเว้ย ไม่รู้นะผมไม่มีข้อมูลเลยเลยไม่รู้นะเขาอะไรนะไม่รู้เลย วันนี้เรามีแผนไปกันเจ็ดที่นะครับ ที่นี้คือที่แรกนะครับที่ต่อไปก็จะเป็น แกรนด์แคนยอนราชบุรีนะครับนะเดี๋ยวค่อยๆบอกเป็นทีละ step ไปเลยแล้วกันเนาะ ไม่รู้ว่า จะทำได้หมดไหมนะครับวันนี้ นะฮะ วันนี้ผมก็ทำ
เอาไม้มาให้
คอนเทนต์ด้วยนะครับก็คือ
เอาของมาจำนำพี่อาร์ต
เที่ยว
พี่อาร์ต
อ๋อ
เอาไม้มาให้
เออจะเอามาแลกของอะเด้
เออ
โอ้เอางี้เอางี้สัญญาเลยนะ
เอามาแลกของ นี่เขามีของขายตรงนี้เต็มเลยเขามีของขายตรงนี้
ขากลับ ขากลับ เหรอ
แม่ค้ามีแม่ค้าขายของ
ไม่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา
มามามา
โบก็ไปซื้อมาดิ
มามาโอ้
เออเออโบไปซื้ออะไรมาให้มามาเลี้ยงหน่อยดิ
โอ
เออ้ เพราะว่าขากลับเราก็ผ่านอยู่แล้วถ้าเราจะแวะให้อีกก็ได้ เออ ก็วันนี้ทำคอนเทนต์ด้วยนะครับก็คือ การเที่ยวนะครับใกล้กรุงเทพนะฮะ เอ่อ เที่ยวแบบว่าเที่ยวกางเต็นท์ด้วยแล้วก็แวะเช็คอินเจ็ดจุดนะครับที่ราชบุรีนะฮะจะใช้งบประมาณไม่ให้เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับในการเที่ยวครั้งนี้นะฮะ ก็ ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ไม่รู้จะเที่ยวครบเจ็ดที่หรือเปล่านะครับแต่สุดท้ายป้ายสุดท้ายก็คือเราจะนอนกางเต็นท์กันที่บ้านสวนภูหลานะครับ นะฮะ นะฮะก็เผื่อเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆเนาะเพราะว่า เผื่อใครอยากทำแบบผมบ้างอะเนาะมันก็ คอนเทนต์สนุกสนุกดีครับเนาะใกล้ๆกรุงเทพไม่ไกลมากนะฮะไปไกลมากไม่ได้ครับช่วงนี้ นะแล้วจริงๆอ่ะราชบุรีอยู่ใกล้ๆเราเนี่ยผมยังเก็บไม่หมดเลยสถานที่จุดเช็คอินต่างๆอ่ะ วันนี้ จะเอาให้ได้เจ็ดจุดนะครับ ไม่รวมที่พักนะครับ ไม่รวมลานกางเต็นท์ก็เป็นจุดที่แปดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเสร็จจากตรงนี้เราก็จะไปต่อกันที่แกรนด์แคนยอนราชบุรีนะครับ มาถูกทางหรือเปล่าวะเนี่ย ก็ สมดังที่ตั้งใจไว้เลยนะครับมาแล้วก็รู้สึกฟินกับตรงนี้จริงๆเดี๋ยวผมจะจะไป นู่นไปด่านตรงนู้นนะครับจะเอารถขึ้นไปพิชิต ทางนู้นนะฮะเห็นไหม ทางก็ท้าทายอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเอารถเราขึ้นไปนะฮะ
เปลี่ยนสถานที่อีกแล้วนะคะ จะไปนู่นอีกแล้ว
มาแล้วต้องไปให้ถึง
แหมก็ตัวเองขับรถไปนี่ คนถือกล้องคือเดินตามรถนี่
ตันซะแล้วครับ ผมไม่ใช่สายเอนดูโรขนาดนั้นนะครับเห็นไหม นะ โอ้โห จะไปยังไงอะ แต่ใจอะอยากจะไปถ่ายรูปตรงนู้นนะฮะเห็นไหมเห็นไหมเป็นลานอยู่ตรงนู้นน่ะอย่าเอารถไปถ่ายรูปตรงนั้นแต่ดูดิ ทางขาดอย่างเงี้ยขาดช่วงแบบหืม ยอมแพ้ครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวยังไงเราก็ เอ่อ ไปต่อกันดีกว่านะฮะเอ่อ จำชื่อไม่ได้ <laughs> โอเคไปละ โอเคตามไปดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะทำได้ไหมนะฮะโอเค เรียบร้อยครับเรียบร้อย มาถึงนะครับ แต่ว่าเขาปิดนะฮะสงสัยจะเป็นเพราะสถานการณ์โควิดนั่นแหละยังไม่เปิดนะครับ อืมแล้วเราจะไปไหนต่อดี โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักแล้วนะครับ บ้านสวนภูหลานะครับโฮมสเตย์สวนผึ้งนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยว จะรีวิวให้นะครับ อันนี้คือบ้านริมน้ำนะฮะ บางคนที่แบบว่าอยากจะเข้ามาเนี่ย ก็คือทางเพจหรือทาง Facebook ของพี่กั้งเนี่ย เขาก็จะมีแต่รูปด้านหน้า บางคนไม่รู้ว่าด้านในนอนได้เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ นะครับ ก็คือบ้านหลังนี้เลยนะฮะ <laughs> นะครับ เดี๋ยวเพิ่งขนเข้านะลูกนะ <laughs> เอาไปวางไว้ข้างหน้าก่อน เดี๋ยวลุงถ่ายแป๊บหนึ่ง ก็คือตอนนี้นะครับ อ่า พี่กั้งเขาจัดระบบใหม่นะครับ บ้านหลังนี้นะครับ ในราคาหกร้อยบาทนะฮะ อยู่ได้ อ่า สองถึงห้าคนนะฮะ แต่พิเศษก็คือด้านหน้ามีระเบียงนะฮะ หมูกระเบื้องเรียบร้อยนะฮะ และเขาแถมแคร่อันนี้ให้ด้วยนะฮะ แค่มีเพิงกันฝนตรงนี้สำหรับกางเต็นท์ได้ด้วย หกร้อยบาทได้ทั้งนี่แล้วก็นี่เลยนะครับ คือแบบคุ้มมากนะฮะ
สั่งถึงไม่ได้เหรอ
นะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในนะครับ ว่าเป็นยังไงนะฮะ ก็ฉุกละหุกหน่อยนะครับ เพราะว่ามาถึงก็รีวิวเลย ครับ นี่ก็คือเป็นสถานที่ด้านในนะฮะ ตั้งแต่ประตูเข้าไปเลยนะครับ อ่า มีพัดลมให้สองตัวนะครับ นะครับ เป็นพัดลมไอเย็นกับพัดลมธรรมดาหนึ่งตัวนะฮะ มีโทรทัศน์ อ่า มีกล่องให้ดูด้วยนะฮะ มีที่นอนเสริมก็คือปูตรงนี้ได้เต็มพอดีเลย
แต่เราจะไปปูนู่น
นะฮะ แต่วันนี้ผมก็คือจะ ให้สหาย
เราจะนอนเต็นท์นะคะ
ของผมเขานอนตรงนี้กับลูกเขา เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปนอนที่เต็นท์ เอ้ย ไปกางเต็นท์นอนเอา
อุ้ยมีห้องน้ำในตัวไม่รีวิวเหรอ
อ่า เออ ใช่ เกือบลืม
เดี๋ยวมาเข้าห้องน้ำนี่
อันนี้ห้องน้ำไม่ต้องมั่วกับใครนะครับ
เออ
ที่นี่การันตีว่าไม่มีตุ๊กแก เพราะว่าพี่กั้งเขาจะกำจัดหมดเลยนะครับ ก็ เช้าแล้วนะครับก็ สรุปว่าคอนเทนต์ของผม ไม่สำเร็จสักคอนเทนต์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าการเช็คอินเจ็ดจุดก็ไม่ไม่ครบนะครับแล้วก็ ค่าใช้จ่ายก็ควบคุมไม่ได้เกิน หนึ่งพัน บาทนะฮะเกินไปแน่นอนประมาณ พันสอง พันสามร้อย นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำตามสัญญานะครับ ที่ว่าสัญญาไว้กับหมาตรงอ่าอ่างเก็บน้ำ ห้วย แม่เตะห้วยไม้เต็งนะฮะ เดี๋ยวเราจะซื้ออะไรไปให้ โอเคครับตอนนี้เราก็มาทำตามสัญญาแล้วนะครับไหนไก่ดูดิ สิบเอ็ดไม้นะครับ ก็ไม่รู้
เกี่ยวเขาด้วยเหรอตัวเนี้ยเกี่ยวเหรอ
จะอิ่มได้กี่ตัวนะฮะอ่ะมาให้เลยเบียร์มา มางี้มางี้
ไอตัวดำตัวนั้นคือตัวไหน
ไม่เห็นในนี้อ่ะ
จำตัวได้เหรอ
เออ อืมนู่นนั่นไง
ตัวไหนอ่ะ
เออเออเออ
หัวกัดเหรอ
ใช่ตัวนั้นแหละ นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้นี่เอาไม้มาแลกเอาไม้มาขอจำได้ให้ตัวนี้ก่อน
ดูถ่ายไอตัวนี้สิที่มันลก
เอาเอาเอาถ่ายถ่ายดู
ๆนั่นนั่นนั่น
เอาโบให้ทุกตัวเลยให้ทุกตัวเลย
ให้ตัวนี้ก่อนไอตัวนี้ต้องได้กินเนื้อแบบอิ่มๆก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
พี่อาร์ตไอตัวที่ลอกป้าที่จะกัดคุณอะ
โบ กระจายกันให้เลยลูกโบต้องกระจายกันให้กับเบียร์ช่วยกันกระจายดีกว่าถ้าอยู่กันเงี้ยมันจะแย่งกันโยนไปคนละทิศคนละทางอะไรเงี้ย